สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Everest Sport นะฮะ ตัวนี้ตั้งคิ้วล้อ สาม นิ้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่เว้า center นะฮะ ไม่มีเจาะหลบ center นะฮะ เป็นคิ้วหกนะครับ ดูนะฮะหนึ่งชิ้น สองชิ้นนะครับ ตามไปด้วยนี่ฮะ นี่ครับ สามชิ้น แล้วก็สี่ชิ้นนะครับ ข้างละสี่ชิ้นนะครับ หลังสองนะครับ หน้าสอง งานสวยๆ สามนิ้วนะฮะ ดูนะฮะ เก็บงานแนบกับตัวรถไปเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการให้รถมีมิตินะครับ ความสวยงามเพิ่มขึ้น โดยที่ดูแล้วไม่เทอะทะนะครับนี่ครับคิ้วล้อสามนิ้วใน Ford นะครับ ตัวนี้เป็น Ford Everest Sport นะครับ หน้าสองหลังสองนะครับ สามชิ้น นี่ครับหนึ่งชิ้นนะครับ สองชิ้นประตูเปิดได้นะครับ ปกติ แล้วตามมาช่วยชิ้นหน้าอีกสองชิ้นนะครับ ชิ้นคิ้วล้อเนี่ยแล้วก็ชิ้นปลายกันชน โอเคนะครับ ฝากไว้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้ Ford ตัวนี้อยู่นะ สนใจที่จะอัปเกรดในการใส่คิ้วล้อใหม่แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าสามเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ